พบกับพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์ อนันต์ครับ
ตะกองดาวชายชาติ ดูมาเท หน้าตาดีมีเสน่ห์ ดูเก๋ไก่ ทั้งวิชาในตัว ไม่กลัวใคร เพราะเรามีหลากหลาย ในตำรา คุณ
พบกับพระเอกมหาเสน่ห์
พลคนดัง
เบิร์ดเดย์ ศรทอง
อังสุมา ทาแนวหน้า พม่าใหญ่
ลูกก๊อปชวนชมลูกอมชวนชื่นครับ
ขึ้นเฝ้า จอมองค์ ทรงชัย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ทาสน้อยใหญ่
นพรัตน์ ไม้หอมครับ
มาพร้อมหน้า
มาสรองจอมราช ชาติพม่า
เลเลเล
ยอดขุนพลคนกล้า
บา เล
มาช้านาน
ไข่ลูกคู่ครับ
พร้อมรูปตะกองดาว ผู้กล้า ศัตรูมาบุกรุกราน
ยาบา เล
ก็กลัวไม่
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน อังสุมาและตะกองดาว พร้อมกับเจ้า
สุริยันพระเจ้า
สุริยัน และเจ้า
หม่อมฉันวังชังโบพี่
วังชังโบ มึงอยู่เมืองไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ก็อยู่เมืองกับพระองค์ปะโถป่ะ
นับว่าข้าพเจ้าบาสลองโชคดีนะ ที่มีสอง ยอดขุนพลคู่ใจ
ขอเดชะพระยาค่ะองค์บาสลองบัดเดี๋ยวนี้พม่าใต้ยกทัพเข้าสู่เขตแผ่นดินแล้วพระยาค่ะ
ไอ้พม่าในลิเกเป็นร้องให้รับรางวัลก่อน
พม่าใต้ยกกองทัพมา ถ้าฉะนั้นเป็นคำสั่งของข้า อังสุมาและตะกองดาว จงยกกองทัพไปต้านศึกหากแม้มีชัย ขอสิ่งใดข้าจะมอบให้กับเจ้าทั้งสอง
เราไป
เออ
ย ปางนาพระองค์ ผู้ทรงเดช ปกครองเขต เมืองพม่า มาช้า นาน ขอให้เจ้า มีชัย รีบไปพลัน สั่งทหาร ยกกองทัพ รีบกลับ มา
รับใส่เก้าพระเจ้าค่ะ
ครับนี่คือบทบาทการแสดงจากพระเอกนพรัตน์ ไม้หอมรับบทเป็นองค์จอมกษัตริย์ บาสลองแห่งแผ่นดินพม่าเหนือ เมื่อมีศึกสงครามจากแผ่นดินพม่าใต้จึงสั่งให้ขุนพลเอกอังสุมาพร้อมด้วยตะกองดาวยกทัพไปต้านศึกในครั้งนี้ ครับขณะนี้ท่านกำลังรับชมผลงานการแสดงในท้องเรื่องศึกรักต่างแผ่นดิน
ศิลปะศิลปินบนถิ่นไทยครับ นี่ครับความสวยงามและหน้าเวทีจากพระเอกผู้นำทีมงาน ในการไล่ลำในชุดเสมอ พม่า ในแบบฉบับนพรัตน์ ไม้หอมครับ ช่วงนี้เราก็รับสมัครคณะเจ้าภาพเป็นจำนวนมากนะครับ กลางคืนกลางวันเรารับหมดนะครับ วันนี้ใส่กันได้เต็มที่เพราะเดี๋ยวเราต้องหยุดกันอีกหลายวัน รับให้อยู่ตัวเขาไว้ ทหารเตรียมตัว
รับคำสั่ง องค์กษัตริย์ เล เลเลเล เล เล ดังปราศัย เราจะยก ทัพใหญ่ ไปไล่ล่า
เลื่อนกองทัพ เล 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 ไม่มัวช้าง จะต้องเป็นผู้กล้า ไปฆ่าฟัน
ไปตะกองดาว
ทหารทั้งสี่เหล่าทัพ เคลื่อนพล
และบัดนี้ องค์พระมหากษัตริย์